จะตัดเลนส์โปรเกรสซีฟทั้งทีจะเลือกกรอบแว่นยังไงให้ไม่เสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะ หมออุ๊ยนะคะ แพทย์หญิงวชิราสนธิไชยค่ะ จักษุแพทย์เฉพาะทางด้านกระจกตาและการผ่าตัดแก้ไขค่าสายตาค่ะ จะตัดเลนส์โปรเกรสซีฟเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพเต็ม 100% การเลือกกรอบแว่นก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆค่ะ วันนี้หมอเลยมีเคล็ดลับในการเลือกกรอบแว่น 5 ข้อเท่านั้นมาฝากกันค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ ต้องเลือกกรอบแว่นที่ขนาดพอเหมาะค่ะ เพราะว่าถ้าเราเลือกกรอบใหญ่จนเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้มีโซนบิดเบือนด้านข้างมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะทำให้เมื่อคนไข้เนี่ยเคลื่อนไหวไวๆอาจจะมีความไม่สบายตาได้ค่ะ หรือไม่ควรเลือกกรอบที่มีขนาดเล็กจนเกินไปนะคะ หมายถึงว่าความสูงนะคะจากบนมาล่างเนี่ยไม่ควรน้อยกว่า 28 มิลลิเมตรค่ะ เนื่องจากกรอบที่เล็กจนเกินไปนะคะ อาจจะทำให้มีพื้นที่ในโซนการอ่านหนังสือไม่เพียงพอค่ะ ส่วนกรอบแว่นคนไข้สามารถเลือกกรอบเต็ม กรอบเจาะร่อง หรือว่ากรอบเจาะรูก็ได้นะคะ ส่วนทรงของกรอบแว่นอาจจะเป็นทรงกลม ทรงรี ทรงหยดน้ำ หรือว่าทรงสี่เหลี่ยมก็ได้ แต่ทรงที่หมอไม่แนะนำเลยนะคะ ก็คือทรง aviator ค่ะ หรือว่าทรง cat eye เนื่องจากโซนพื้นที่การอ่านหนังสือในส่วนนี้จะถูกตัดออกไปค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ หมอแนะนำควรเลือกกรอบแว่นที่มีแป้นจมูกนะคะ เนื่องจากการที่มีแป้นจมูกแล้วเนี่ยจะทำให้สวมใส่ได้กระชับกับใบหน้า และเวลาการมองในโซนอ่านหนังสือ ลดการก้มเงยไม่ปวดคอด้วยค่ะ ข้อที่ 3 ควรเลือกกรอบแว่นที่มีน้ำหนักเบาค่ะ เนื่องจากเราต้องมีการใช้งานตลอดทั้งวันนะคะ หมอแนะนำวัสดุที่ทำจากไทเทเนียม หรือว่าสแตนเลสสตีลค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ ไม่แนะนำกรอบที่มีความโค้งจนเกินไปนะคะ เนื่องจากกรอบที่มีความโค้งมากเนี่ยอาจจะทำให้ได้รับโซนภาพที่เราไม่ต้องการ หรือว่าบิดเบือนด้านข้างมากยิ่งขึ้นนะคะ ข้อที่ 5 นะคะ ควรเลือกกรอบแว่นที่มีความกระชับกับใบหน้าค่ะ เนื่องจากการวาง center เนี่ยมีความสำคัญมากค่ะ ช่วยให้การมองเห็นคมชัดในทุกๆระยะได้ค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ ควรเลือกกรอบแว่นที่สามารถปรับแต่งทรงแว่นได้ค่ะ เนื่องจากการใช้งานไปนานๆอาจจะทำให้กรอบแว่นเสียทรงได้ค่ะ จึงควรต้องนำเข้ามาปรับดัดเป็นระยะค่ะ และทั้งหมด 5 ข้อที่หมอกล่าวไปแล้วนะคะ เป็นหลักการเลือกกรอบแว่นพื้นฐานนะคะ แต่ถ้าหากใครเนี่ยชอบกรอบทรงสปอร์ตหรือว่าทรงแฟชั่น ก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ เนื่องจากในปัจจุบันเนี่ยมีเทคโนโลยีของเลนส์โปรเกรสซีฟที่สามารถรองรับกรอบแว่นได้ทุกรูปแบบทุกสไตล์เลยนะคะ หรือว่าเป็นเลนส์เฉพาะบุคคลนั่นเองค่ะ และถ้าใครอยากจะติดตามสาระความรู้ดีๆนะคะ รอชมในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ